สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Money Tales เรื่องเล่าเบื้องหลังหุ้นและเศรษฐกิจ ที่จะทำให้เงินของคุณมีเรื่องราวค่ะ
พูดถึงอนาคตของพลังงานสะอาด หลายคนอาจนึกถึงแสงอาทิตย์ หรือกังหันลม แต่ปัญหาคือพลังงานพวกนั้นไม่เสถียรครับ ไม่มีแดด ไม่มีลม ก็ไม่มีไฟฟ้า
แล้วนั่นแหละค่ะ คือจุดที่บริษัท EOS Energy Enterprises หรือ EOSE เข้ามาเปลี่ยนเกม พวกเขาพัฒนาแบตเตอรี่แบบใหม่ ที่ไม่ใช้ลิเธียม แต่ใช้สังกะสีแทนค่ะ
ใช่ครับ แบตเตอรี่ของ EOSE เรียกว่า Cyanide Battery เป็นเทคโนโลยีที่ปลอดภัยกว่า รีไซเคิลง่ายกว่า และเหมาะกับการเก็บพลังงานระยะกลาง 3-12 ชั่วโมง ตรงนี้คือช่องว่างในตลาดที่ลิเธียมยังทำได้ไม่ดีครับ
พูดง่ายๆคือ ถ้าแบตเตอรี่ลิเธียมคือ sport car ที่แรงแต่หมดไวไซนิสของ EOSE ก็คือรถบรรทุกที่อึดทนและราคาถูกกว่าค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถึงเทคโนโลยีจะดูดีแค่ไหน EOSE ก็ยังอยู่ในช่วงขาดทุนต่อเนื่อง ปีที่แล้วรายได้รวมแค่ราว 15 ล้านเหรียญ แต่ขาดทุนเป็นร้อยล้าน
เอ้า แล้วทำไมหุ้นถึงเพิ่มขึ้นล่ะคะ
เพราะข่าวล่าสุดครับ บริษัทได้รับเงินลงทุนจากเซอร์เบรัสมูลค่ากว่า 315 ล้านเหรียญ เพื่อขยายโรงงานแบตเตอรี่ในสหรัฐ แถม shipment ของบริษัทเพิ่มขึ้นกว่า 120%ในไตรมาสที่แล้ว นักลงทุนเลยเริ่มมองเห็นประกายความหวังอีกครั้งครับ
แต่ก็ต้องยอมรับว่า EOSE ยังอยู่ในโหมดลงทุนหนักนะคะ ออกหุ้นเพิ่มทุน ออก warrant และมีความเสี่ยง dilution สูงมากเลย นักลงทุนที่ถือหุ้นต้องใจแข็งพอสมควรเลยค่ะ
ถูกต้องครับ และอย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดสงคราม หรือทรัมป์ 2.0 กลับมาแล้วขึ้นทักษาวัตถุดิบ ต้นทุนแบตเตอรี่พวกนี้ก็อาจพุ่งขึ้นทันที EOSE จึงเป็นหุ้นที่หวังสูงแต่เหวี่ยงแรงครับ
แต่ถ้าพูดในมุมของอนาคต โลกกำลังต้องการเทคโนโลยีกักเก็บพลังงานที่ปลอดภัย ราคาถูก และยั่งยืน ถ้า EOSE ทำสำเร็จจริง พวกเขาอาจจะกลายเป็นเทสลาแห่งแบตเตอรี่สังกะสีก็ได้นะคะ
สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของกำไรวันนี้ แต่คือเทคโนโลยีที่จะอยู่กับโลกไปอีก 30 ปี และ EOSE คือหนึ่งในหุ้นที่สะท้อนคำถามนั้นได้ชัดที่สุดครับ
อย่าลืมกดติดตามตอนต่อไปนะคะ หรืออยากรู้หุ้นตัวไหนเม้นบอกเราได้ แล้วเจอกันตอนหน้ากับหุ้นและโลกที่คุณต้องเข้าใจก่อนลงทุน สวัสดีค่ะ